ว้าวว้าวว้าวเพื่อนเพื่อนคงสงสัยนะครับว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงมาสร้างอยู่กลางแยกบางกะปิ สิ่งนี้คือลานสกายวอล์กนะครับ ซึ่งก็จะทำเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าเลยนะครับเนี่ย ซึ่งอยู่ตรงกลางแยกบางกะปินั่นเอง ซึ่ง การก่อสร้างชิ้นนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของสะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง ซึ่งดูจากรูปโมเดลนะครับ นั่นเป็น สวนกลมๆนะครับ ของลานสกายวอล์กและก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลตัดผ่านนะครับ ซึ่งไปเชื่อมกับ สายสีส้มและสีเหลืองที่แยกลำสาลีนะครับ อ้าว แล้วรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลมาจากไหนเหรอ อืม สายใหม่เหรอ ใช่ครับ เป็นสายใหม่นะครับที่มาตามถนนนวมินทร์นะครับ ซึ่งมาจาก แถวเกษตรนะครับ เกษตรที่เราเห็นตอหม้อนะครับ ตอหม้อกลางถนนเกษตรนั่นแหละครับ ก็จะเป็น ทางด่วนและก็รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบสองชั้นเลย รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลก็จะเชื่อมจากสายสีชมพูนะครับ แล้วก็ ผ่านทางถนนนวมินทร์ไปเชื่อมกับ ถนนรามคำแหงนะครับ และก็ไปสิ้นสุดที่แยกลำสาลีนะครับ เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีน้ำตาลนั่นเอง แต่ต้องรออีกสักพักนะครับ กว่าโครงการจะเริ่มนะครับ แต่ เขาบอกว่ามีการกั้นพื้นที่ก่อสร้างแล้วช่วงปลายๆนะครับ แต่แถวนี้ต้องรอดูอีกทีนะครับ เอาเรื่องสกายวอล์กตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อผ่านสกายวอล์กตรงนี้ไปทางโน้นนะครับ ไปตามแนวสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ไปลงที่ถนนเสรีไทยนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะครับ ก็มาทางฝั่งถนนลาดพร้าวฝั่งนี้นะครับ ไปหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เป็นจุดเริ่มต้นข้ามจากแยกแอปปี้แลนด์นะครับ อยู่ที่ตรงตีนของ สถานีรถไฟฟ้าบางกะปินั่นเอง ซึ่งส่วนนี้นะครับเป็นการก่อสร้างของกทมนะครับกำลังรื้ออยู่นะครับ ตอนนี้กำลังรื้อแล้วก็ทำตัวใหม่อยู่นะครับ เนี่ยครับ ส่วนนี้ไปจนถึงหน้าตลาดบางกะปิเลยนะครับ นี่คือสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าตลาดบางกะปิแล้วนะฮะ นี่ ข้างหน้าเราที่เห็นไกลๆโน้นจะเป็นแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ที่เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นั่นเอง ซึ่งใครจะมาซื้อกับข้าวหรือผักปลาอะไรก็ได้นะครับ ตลาดบางกะปินะครับ นี่ มันมีทั้งโซนข้างนอกและข้างในเนาะ ราคาก็จะ ใกล้เคียงกันนั่นแหละ อืม ตลาดบางกะปิ
เออดีว่ะ จ่ายบาทละเก้าสิบ
เข้าไม่ได้ ก็ต้องออกข้างก่อน เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็จะมีทุเรียนขายกันแล้วเนาะ แหม ถ้าใครนั่งรถเนี่ยหนึ่งห้าหกเนี่ยก็ผ่านนะตลาดบางกะปิ ซึ่งจะไปจอดตรงพันทิพย์นะครับ แหม อันตรายเนาะ เนี่ยทุเรียน ทุเรียนน่ากินน่ากิน อร่อยเวอร์ทุเรียน เนี่ยครับข้างหน้าก็จะเป็นแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองฮะ นี่โค้งสวยเลยนะ ตอนนี้รถเยอะเลยตอนเย็น ขอโทษครับ นี่รถเยอะเลย เขากำลังก่อสร้างอยู่นะฮะช่วงนี้เนี่ย ตรงนี้ก่อสร้างเชื่อมนะครับเชื่อมกับแนว สะพานข้ามแยกบางกะปิที่ทางโครงการรถไฟฟ้าสร้างนะฮะ ซึ่งจะสร้างเป็นสองชั้นนะฮะ นี่สองชั้นแบบนี้เลยก็จะเหมือนกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับแต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลรถไฟฟ้าจะอยู่ล่างทางด่วนนะครับแต่นี่ อยู่ข้างบนนะฮะอยู่ข้างบนสะพานข้ามแยกนะ นี่จะเป็นแนวแบบนี้เลย นี่ นี่ครับ ซึ่งก็ก่อสร้าง เกือบจะเสร็จแล้วนะเนี่ยเลยยาวมาถึงนี้แล้วครับ ซึ่ง ทางรถไฟฟ้าก็จะสร้างมาจนถึงตรงนี้แหละที่เหลือก็จะเป็นของกทมสร้างต่อนะฮะ สะพานข้ามแยกบางกะปินะฮะ แหม เนี่ยครับเราจะเห็นที่เป็นตุ่มๆตรงเสานะฮะเสาซีเมนต์นะฮะ มันจะเป็นสกายวอล์กนะครับอนาคตก็จะสร้างเป็นสกายวอล์กนี่มีเสาเชื่อมเข้าโลตัสด้วยนะสกายวอล์กเดินเข้าโลตัสได้เลย เมื่อลงจากสถานีลำสาลีหรือสถานีบางกะปิก็เดินมาเข้าห้างโลตัสได้เลยนะ ซึ่งสกายวอล์กนี้ก็จะเชื่อมห้างเดอะมอลล์ด้วยนะ และนี่ก็เสาสกายวอล์กนะครับที่มาจากสถานีบางกะปินะครับ นี่จะมาเชื่อมกับสะพานลอยตรงนี้แหละครับซึ่งผ่านหน้าตะวันนานั่นเอง เนี่ยมาตามแนวนี้เลย นี่มาเชื่อมกับสะพานลอยนี้นะครับ แล้วก็ออกไปทางนี้นะครับ ไปทางนี้เลย ไปยาวเลยนะครับ ตามเสานะครับเสาสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับแล้วก็ ไปจนถึงสถานีลำสาลีเลย ซึ่งสกายวอล์กนี้ก็จะเชื่อมระหว่างสถานีลำสาลีสถานีบางกะปิไปนิด้าและไปท่าเรือ หลังเดอะมอลล์นะฮะ นู่นส่งฝั่งนู้นนะครับเราก็จะเห็นว่าก็สร้างสะพานจาก ตรงสะพานข้ามแยกบางกะปิครับเลี้ยวเข้าเดอะมอลล์นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็มีนะครับแล้วเขาก็รื้อออกแล้วเขาก็สร้างใหม่ครับเนี่ย เข้าโรงจอดรถเดอะมอลล์เลย ซึ่งเราจะเห็นว่าเดอะมอลล์ก็ปรับปรุงใหม่เหมือนกันนะครับ เพื่อรองรับรถไฟฟ้าสายใหม่นะครับ ให้ใช้ไรกว่าเดิมนี่ก็ปิดปรับปรุงด้วยครับซึ่งข้างในก็ปรับปรุงนะครับเราต้องรอดูว่าโฉมใหม่จะเป็นอย่างไร ปรับปรุงเกือบปีเลยนะฮะ ถึงหนึ่งมีนาถึงสามสิบพฤศจิกายนนะ เราจะเห็นความคืบหน้าเยอะมากนะเนี่ย ยอด โอเคนะครับบ๊ายบาย